ทวีพรคุณทวีพรมีปัญหาปวดประจำเดือนกับเป็นซีสที่ปีกมะรุกมันมันปวดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไปตรวจพบได้ไงว่าเป็นซีสคือปวดมาตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนแรกๆเลยอะค่ะคือจะถ้ามีประจำเดือนก็จะปวดท้องมากแบบขาเดินไม่ไหวเลยค่ะขาสั่นไม่มีแรงเนี่ยอื ก็คือไปทํางานไปเรียนไม่ได้ไปเรียนไม่ค่อยไหวค่ะไม่ไหวเลยะนะฮะเคยไปหาหมอไหมคะก็ไม่เคยไปคะ่ะเพราะว่าพอปวดก็กินยาแก้ปวดตลอดปวดก็กินยาแก้ปวดค่ะอ่าฮะแล้วก,ก,ก็เมื่อกลางปีที่แล้วไงเคะ่ะคือทุกปีก็ทุกเดือนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาตลอดคะ่ะอ,อ๋องั้นผมขออนุญาตถามว่าคือกรณีที่พอผุดสภาพสตรีจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมียาแก้ปวดปวด,ปวดประจําเดือนเนี้ยพกติดตัวไว ทานเป็นประจําทุกเดือนอย่างนี้มันอันตรายไหมครับอาจารย์หรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรเปันคือในช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นประจําเดือนเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีปวดหลายหลายเดือนติดกันแต่พอนานเข้านานเข้านเานี่ยมันควรจะซาลงนะฮะมันอาจจะปวดนิดหน่อยแค่นั้นที่ที่เราไม่ต้องทานยาแต่ถ้าปวดมากเป็นประจําอย่างเงี้ยควรจะต้องไปพบแพทย์ของของหนูปวดเยอะขึ้นไหมฮะ ปวดค่ะปวดเยอะตลอดเลยทุกเดือนขึ้นค่ะแล้วแล้วมีได้ไปตรวจไม่ไม่ได้ไปตรวจเลยค่ะยังไม่เคยไปตรวจเลยอ้าวแล้วมาทราบได้ไงว่าเป็นซีสตีบิกกก็กลางปีที่แล้วค่ะคือประจําเดือนนี่มามาทั้งเดือนเลยค่ะมาทั้งเดือนเลยเหรอฮะเกือบสามสิบวันนั่นก็คือมีมีประมาณยี่สิบแปดวันนะคะโอ้โหนี่ผิดปกติใช่ไหมครบอาจารย์ ก็ผิดปกติแล้วปกติจะมี3-5วันถ้าจะลากยาวไปก็ไม่เกิน7วันไม่เกิน7วันอันนี้มาตั้ง20กว่าวันไปหาวันที่เท่าไหร่เนี้ยก็ไปหาอีกเดือนหนึ่งอะก็ไปหาหมอโอโ้โหทนมาให้เดือนหนึ่งแล้วไปหาอีกเดือนหนึ่งค่ะอ่าแล้วคุณหมอตรวจแล้วตอนแรกรก็เจาะเลือดก็ไม่ไม,ไม่ไม่เจออะไรค่ะก็อีนี้ก็หมอก็ส่งเข้าไปห้องอันตาซาวค่ะครับ แล้วก็เจอซีที่ปีกมดลูกข้างซ้ายค่ะขนาดสเซนค่ะ2เซนถือว่าใหญ่ไหมครับอาจารย์นภัยครับก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่สเซนไม่ใหญ่แต่ก็แต่ก็ไม่ดีที่ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนได้เอซีทก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าใช่ไหมคะว่ามันเกิดจากการตกค้างคือคือถ้าเป็นซิทจริงๆนะฮะก็คือก็เยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่นั่นแหละค่ะนะฮะ คุณหมอแนะนําว่าต้องรักษาอย่างไงคะคุณหมอบอกว่าต้องผ่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ค่ะก็เลยให้รอดูไปก่อนแล้วระหว่างนั้นให้ทานยาหรือให้ยามาทานค่ะให้ยามาทานทานมันจะเป็นยากลุ่มอะไรครับอาจารย์ฮอร์โมนนะคะอ๋อเป็นลักษณะของฮอร์โมนเพื่อที่จะขับมันออกไปหรือว่ายังไงฮะใช่ค่ะถ้าปรับระดับฮอร์โมนให้มันปกติครับ ซึ่งฮอร์โมนมันมีหลายตัวนะคะเขาก็จะใช้ปรับไปปรับมาะอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วก็ถ้ามันปกติบางทีมันก็หายไปเองได้อ,อกก๋อก็โอก,กาสที่จะหายไปก็ได้น<ด><ด>ะฮะแล้วหนูทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะทานประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะก็คือพอทานปุ๊บประจำเดือนก็หยุดปรับเลยพอทานปุ๊บประจำเดือนอ๋อเพราะว่าทานเป็นฮอร์โมนเข้าไปแล้วมันก็ประจำเดือนก็หยุดค่ะอาการปวดยังมีอีกไหมก็มีปวดแต่น้อยลงอะค่ะ อตอนนี้นทานยา<ง>หมอค่ะอ่าฮะตอนนั้นใจชื้นไหมว่าจะหายละดีขึ้นก็นิดนึงอะค่ะนิดนึงแต่กลัวกลัวผ่ากลัวโดนกลัวโดนผ่าอ๋อกลัวโดนผ่าแล้วต้องทานทานต่อนเนื่องมาจนนานแค่ไหนฮะก็พอยาหมอที่หมอให้มาหมดอะค่ะอืมก็อย่างนี้ประจําเดือนก็กลับมาค่ะแล้วก็ปวดท้องมากเลยปวดมากขึ้นไหมมากขึ้นค่ะโอ้ถ้าอย่างนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเกิด ฮอร์โมนที่แพทย์จ่ายก็จะต้องทานไปตลอดเหรอครับอาจารย์คงไม่ตลอดนะคะมันก็จะต้องทานไปประมาณ3-4สี่เดือนนะคะอ๋อประมาณ3-4สี่เดือนะนะฮะแต่ของน้องทวีพรเนี่ยแค่เดือนหนึ่งประมาณอาทิตย์กว่าเองประมาณอาทิตย์กว่าที่ทานทาน,ทานฮอร์โมนไปซึ่งโทษนะคะซึ่งจริงๆหมอก็ต้องนัดพบอีกใช่ไหมฮะใช่ะไม่ใช่ให้ทานอาทิตย์เดียวแล้วหยุด คือหมออาจจะต้องให้ลองทานดูก่อนแต่ว่าหมอก็จะนัดเมื่อยาหมดนะคอะหมดก็ต้องกลับไปหาท่านเพื่อที่จะทานต่อถูกไหมฮะแต่เราไม่ได้ไปพอยาหมดก็คุณแม่ก็ให้ทานบิมสีเขียวเลยอ๋อค,คุณแม่ไปเจอบิมสีเขียวก็เลยให้ทานเลยค่ะเพราะว่าปวดท้องมากไม่ไหวเลยปวดท้องมากกว่าเดิมค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ,พอทานไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ ระหว่างอาทิตย์หนึ่งนันดีขึ้นใช่ค่ะ<ต>ประจำเอ,เอแต่พอยาหมดคุณแม่ก,ก็เลยให้ทานบิมแทนเลยค่ะเพราะว่าเห็นหนูไม่ไหวแล้วอ่ะปวดท้องมากทานแค่ไหนฮะทานวันละหกเม็ดค่ะวันละหกเม็ดเลยโอ้โห <laughs> จากมิเช่ตาโตเลยทำไมทานอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วยังไงครับพอทานเข้าไปวันละหกเม็ดกี่วันถึงถึงก็เริ่มดีขึ้นเลยค่ะก็การปวดก็หายค่ะ ทานกับน้ำบังคุดด้วยอ๋อมีน้ำบังคุดเข้าไปด้วยอาจาย์ครับอธิบายให้หน่อยครับครับ <laughs> ก็ของแปลกปลอมแคปซูลสีเขียวก็ไปกระตุ้นไม่เดืขย,ยข่าวเพย่คาดให้มีมากขึ้นก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับทีนี้เมื่อกี้บอก6เม็ดที่ผมทําท่าตกใจก็คือผมลืมไปว่าเธอรู้ว่ากําลังจะกำจัดสิ่งแปลปลอมอก็คือซิส คือตามปกติในอาการทั่วไปเราจะไม่ถึง6อย่างก,กรณีเป็นเนื้องอกเป็นซิสเนี่ยสเม็ดหเม็ดเป็นเรื่องธรรมดานะฮะมันจะได้ไปเร็วๆแล้วน้ำมังคุดก็ช่วยกันนะฮะแต่ถ้าให้กินคนละเวลานะะมันก็จะช่วยกันไปจัดการได้อย่างรวดเร็วมากคือสูตรของการดื่มน้ํามังคุดกับแคปซูลสีเขียวถ้ากรณีจัดการกระสิ่งแปลกปลอมก็ให้กินคน,คนละเวลาคนละเวลานะครับเช่นถ้าดื่มน้ําเช้าก็แคปซูลกลางวันให้ห่างกันสองชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมงนะครับทานอยู่นานแค่ไหนคะทานประมาณสองเดือนค่ะสเดือนก็คือวันละหเม็ดน้ำมังคุดก่อนนอนหนึ่งซองค่ะหนึ่งซองแล้วระหว่างนั้นเป็นยังไงฮะก็ปกติค่ะประจำเดือนก็มาปกติเลยแล้วก็ปวดท้องน้อยลงค่ะปวดท้องน้อยลงค่ะมีอะไรผิดปกติไหมไม่มีค่ะอยู่ไหมเออไอเจ้าก้อนผิดปกติที่เรากังวลอยู่ยังอยู่ไหม ก็คุณหมอก็นัดไปพบค่ะ<ม>เดือนมกราปี57าสเจ็ดนะคะมกราห้าเที่ผ่านมาก็คือหลังจากที่ดื่มน้ำบังคุดและแคปซูลวันละหเม็ดเป็นเวลา1เดือนประมาณ2เดือนประมาณสเดือนไปหาคุณหมออีกครั้งหนึง่งที่คเคยตรวจเราว่าเราเป็นซ่สท่านทำไงฮะตรวจยังไงครับก็ก็กดดูกดตรงที่เป็นนะคะตรงเขาก็บอกว่า คลำไม่เจอแล้วค่ะคลำไม่เจอแล้วค่ะแล,แล้วก็เขาก็เลยส่งไปห้องอันดาซาวอีกรอบนะคะไปเอาันาสาวให้มั่นใจละว่ายังอยู่ไหมค่ะก็ไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้โอ้ไม่เจอแล้วค่ะเอออันนี้คือกรณีที่เราพอจะอธิบายได้ไหมฮะอาจารย์ครับก,ก,ก,ก็อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือว่าซิสมันก็คือของแปลกปลอมถ้าผูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นมามันก็จัดการได้ แคปซูลม <Workers S 2> <immensely good. S 1> ันไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะฮะเพิ่ม TH1, TH17 แล้วก็ TH9 มันก็ไปกระตุ้นเม่คิวรเลเซลหรือเม็ดเลือดขาวพยาคตให้จัดการกับสิ่งแบบลอมเหล่านั้นนะครับไอสองเซนนี่มันจิบจอยอ่ะนะฮะถ้า8เซนก็ยังจัดการได้ในใสีเดือนนะฮะเราก็มีมีมาแล้วคือแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับซึ่งก็ถ้าถ้าใดที่ต้องการใช้สูตรนี้ ในการขจัดสิ่งแปลกปลอมของร่างกายก็ชมาชมาชัดเจตก็คือน้ำมังคุดหนึ่งซองต่อวันกับแคปซูลสีเขียว6เม็ด6เม็ดนะครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะขอบคุณครับ